สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ กับน็อตนะคะ วันนี้เราจะพามารับชมสินค้านะคะ เป็นรถไถมือสองนะคะ ตัวนี้คือเราคัดมาแต่คันสวยๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ตอนนี้ที่หารถไถนะคะ เป็นเงินสดหรือผ่อนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ นอกจากรถไถแล้วเราก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงจัดจำหน่ายนะคะ หลากหลายรายการนะคะ อาทิเช่น ผานพวนห้านะคะ ตานาซานะคะ ผานยกร่องค่ะ อันนี้มีทั้งใบ ยี่สิบสอง นิ้ว แล้วก็ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ อยากเข้ามารับชมสินค้านะคะ สามารถมาดูได้นะคะที่อำเภอท่าคันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่หาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็มีส่วนลดให้ลูกค้าที่มารับเอง เป็นส่วนลดพิเศษนะคะ อยู่ที่ต่อชิ้น หนึ่งพัน บาทนะคะ ฝากกดติดตามนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ เราจะเจอกันที่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ